สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้หนุนปฏิวัติยกพวง ผิดใหญ่หลวงต้องยุบพรรคเหมือนกัน ทั้งอดีตพันธมิตรกปปส.ต้องโดนด้วย อย่าสองมาตรฐาน อย่าเด็ดหัวกันอยู่ข้างเดียว ถ้าปฏิรูปถูกตอกลงฝาโลงแล้วเห็นว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง ยังมีอีกหลายพรรคที่มีเอี่ยวด้วย พรรคที่ร่วมกับพันธมิตรยังเห็นหน้านักการเมืองกันหราว่ามีหัวหน้าพรรคใดกันบ้าง ที่ให้การสนับสนุนทหารเข้ามาปฏิวัติ ยึดอำนาจ ยิ่งชัดดาวกปปส.ปิดเมืองหลวง ยกกันมาทั้งหมด เดินหน้าเป่านกหวีด เพราะจิตใจฝักใฝ่กับรัฐประหารกันอยู่แล้ว ถ้าคิดยุบเพื่อไทยก้าวไกล พรรคที่หนุนพันธมิตรกปปส.ต้องเด็ดหัวให้ร่วงด้วย หนุนปฏิวัติทุกครั้ง เป็นนักการเมืองที่ล้มล้างการปกครอง ที่ยกพรรคมาหนุนกันทั้งพวง ใครชุมนุมอ้างสิทธิเสรีภาพไม่ได้ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ออกมารับไม้ต่อ ขยายผลการวินิจฉัย สิ่งที่ตราประทับเป็นความสำคัญ กำหนดไว้เพื่อให้เป็นหลักปฏิบัติในร่างรัฐธรรมนูญที่ชงเองกินเอง ให้เสรีภาพกับประชาชน เหมือนไร้ความหมาย ประชาชนชุมนุมเรียกร้องเสรีภาพกันไม่ได้ แต่ผู้มีอำนาจชุมนุมปาร์ตี้ สร้างฐานอำนาจยังทำได้ ไม่ผิดกติกา ประชาชนอย่าคิด ยิ่งคิดยิ่งผิดตลอดเวลา ประยุทธ์กับประชาธิปัตย์เหมือนกันหมด พยุงราคาข้าวของชาวนาไม่ได้ มีแต่ลดกับลด เมื่อกลืนไม่พอ และน้ำอิ๋วไม่ข้น ให้ข้าวขยับปรับตัวสูงขึ้นมาเป็นโลละ 8-10 บาทคงจะยาก ต้องพึ่งมือของสองอดีตนายกขวัญใจคนไทย ทั้งคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ใช้คอนเนคชั่นที่มีความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเป็นอันดี ช่วยระบายข้าว หาตลาดข้าวให้หน่อย คนมีอำนาจแต่ไร้ตลาด ต้องให้คนฉลาดทักษิณยิ่งลักษณ์ออกตัวมาช่วยเต็มร้อย สังสรรค์กันขณะที่คนไทยตายลงอยู่ทุกวัน ใกล้จะเป็นซูดดี้ 20,000 ชีวิต ขณะนี้มีคนดับร่วงพร้อยจากโควิดไปทุกวัน ถึง 19,764 คน ยังจะเสพสุขหาเรื่องสุขสันต์กันอยู่ ระบอบประยุทธ์ทุกพรรคผูกมัดกันเป็นแพ ไม่มีใครแตกแถวเห็นใจประชาชนเต็มร้อยกันเลย จะมาดื่มด่ำชื่นฉ่ำหัวใจอะไรกัน ทุกพรรคในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา ยังไม่ทันที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะเป่านกหวีด เทเสียงที่ทางเดียวกันทันที คนไทยตายด้วยโควิด 20,000 ศพ ยังสังสรรค์นัดพบคิดเป็นกันหรือเปล่างานนี้ รัฐบาลประยุทธ์จะทำให้คนจนหมดไป ที่ว่าหมดไปนั้นคือประชากรชั้นรากหญ้าและชั้นกลาง คงต้องอดตาย ที่ตายจากโควิดไปวันนี้ถึง 19,764 คน ส่วนมากเป็นชาวบ้านหาเช้ากินค่ำ แต่คนทั้งหลายไปแปลความหมายว่าคนจนที่หมดไปนั้น ต้องร่ำรวยเหมือนกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่รวยจากขายที่ดินของคุณพ่อ คำใดที่เป็นประกาศสิทธิ์ที่พลเอกประยุทธ์ลิขิตบอกกันมา ล้วนมอดไหม้ไม่เป็นไปตามนั้น เหมือนสัญญาที่บอกกล่าวกับชาวนาเมื่อปี 69 ทุกคนจะรวยใน 5 ปี นี่ปี 64 ก็ 5 ปีแล้ว ชาวนายากจนกว่าเก่า เหมือนว่าสัญญาพลเอกประยุทธ์พูดแต่ละครั้ง ล้วนเป็นเหมือนนิยายน้ำเน่าเลย งานนี้กรรมกำลังไล่ล่า ปปช.เช็คบิลสุเทพบิ๊กสีกากี นำตัวส่งฟ้องคดีโรงพักตำรวจ ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นทางการ โดยสำนักข่าวอิสราได้รายงานความคืบหน้าคดีกล่าวหาทุจริตโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจหรือโรงพักทดแทน 396 หลัง เสียหาย 1,728 ล้านบาทเศษ และโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจ 163 หลัง เสียหาย 3,994 ล้านบาทเศษ ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวก ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่า ภายหลังจากการประชุมร่วมกันของคณะทำงานร่วมฝ่ายอัยการและฝ่ายปปช.เมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2564 ที่ฝ่ายอัยการมีความเห็นไม่สั่งฟ้องคดี ก่อสร้างโรงพักทดแทน ทำให้ฝ่ายปปช.ดึงสำนวนกลับมาเพื่อดำเนินการฟ้องเอง ส่วนคดีก่อสร้างแฟลตตำรวจที่คณะทำงานร่วมฝ่ายอัยการมีความเห็นไม่สั่งฟ้องด้วยนั้น ฝ่ายปปช.ได้ดำเนินการฟ้องเองแล้วต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง แต่เนื่องจากคดีดังกล่าวแม้มีนายสุเทพเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยแต่กระทำความผิดเดียวกับกรณีการสร้างโรงพักทดแทนจึงรวมไปอยู่ในสำนวนแรกทำให้สำนวนคดีสร้างแฟลตมีแต่ข้าราชการตำรวจจึงต้องฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตแทน แหล่งข่าวกล่าวว่าขณะนี้สำนักคดีปปช.ได้ดำเนินการร่างคำฟ้องคดีก่อสร้างโรงพักทดแทนเรียบร้อยแล้วและคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ได้มีมติเห็นชอบร่างคำฟ้องแล้วขั้นตอนต่อไปจะมีการยื่นฟ้องคดีต่อศาลเป็นทางการพร้อมแจ้งประสานนายสุเทพและผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดให้มาแสดงตัวต่อศาลด้วยโดยการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 77 กำหนดว่ากรณีคณะทำงานร่วมไม่อาจหาข้อยุติได้ให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการตามสมควรหากฟ้องคดีเองต้องดำเนินการฟ้องภายในอายุความแต่ต้องไม่ช้ากว่า 90 วันนับแต่วันที่หาข้อยุติไม่ได้สำหรับผู้ถูกกล่าวหาคดีโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจหรือโรงพักทดแทน 396 หลังเสียหาย 1,728 ล้านบาทนั้น สำนักข่าวอิสรารายงานไปแล้วว่าประกอบด้วย 1. การกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และการกระทำของพลตำรวจเอกประทีป ตันประเสริฐ มีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 มาตรา 79 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 2. การกระทำของคณะกรรมการประกวดราคา 2.1 การกระทำของพลตำรวจตรีสัจจะ คชหิรัญและพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณมีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2552 มาตรา 10 และมาตรา 12 และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และมาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 มาตรา 79 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 2.2 การกระทำของพันตำรวจเอกจิราวุฒิจันเพ็ญ พันตำรวจเอกสุธี โสธิทัศน์ พันตำรวจเอกพิชัยพิมลศิลป์ พันตำรวจเอกณัฐเดช พงษ์วรินทร์ และพันตำรวจเอกณัฐชัยบุญทวี มีมูลความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 มาตรา 78 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 9 3. บริษัท PCC Development and Construction จำกัด โดยนายวิษณุวิเศษสิงห์กรรมการผู้จัดการ ผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัท และนายวิษณุวิเศษสิงห์ในฐานะส่วนตัว มีมูลความผิดทางอาญา ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2542 มาตรา 10 และมาตรา 12 ประกอบประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 86 และตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 151 และมาตรา 157 ประกอบมาตรา 86 แห่งประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าว ส่วนผู้ถูกกล่าวหาคดีโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจ 163 หลังเสียหาย 3,994 ล้านบาทได้แก่ 1. การกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นกรรมเดียวกันกับกรณีอนุมัติให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปลี่ยนแปลงแนวทางการจัดจ้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทนจำนวน 396 แห่ง ซึ่งคณะกรรมการปปช.ได้วินิจฉัยแล้วว่าการกระทำดังกล่าวมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 2. การกระทำของคณะกรรมการประกวดราคาได้แก่พลตำรวจโทธีรยุทธ์ กิติวัฒน์ พลตำรวจตรีสัจจะ คชหิรัญ พันตำรวจเอกปัทเมฆ สุนทรานุยุทธกิจ พันตำรวจเอกจิรวุฒิจันเพ็ญ พันตำรวจตรีสิทธิไพบูลย์ คำนิน พันตำรวจเอกพิชัย พิมลศิลป์ และพันตำรวจตรีสมานสุดใจ มีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2542 มาตรา 10 และมาตรา 12 และตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 151 และมาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 มาตรา 79 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 3. การกระทำของดาบตำรวจสายันอบเชย มีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 มาตรา 151 และมาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 มาตรา 79 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 4. การกระทำของพันตำรวจโทคมกริบนุตาลัย คณะกรรมการปปช.มีมติด้วยคะแนนเสียง 5 เสียงต่อ 3 เสียงว่ามีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 149 มาตรา 151 และมาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ.
2547 มาตรา 79 วงเล็บ 1 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 5. การกระทำของบริษัท PCC โดยนายพิบูลอุดมสิทธิกุล กรรมการผู้จัดการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัท และนายพิบูลอุดมสิทธิกุล ในฐานะส่วนตัวมีมูลความผิดทางอาญา ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ มาตรา 10 และมาตรา 12 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และมาตรา 157 ประกอบมาตรา 86 แห่งประมวลกฎหมายอาญา อย่างไรก็ดีปัจจุบันคดีนี้เรื่องยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเป็นทางการ นายสุเทพและผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดจึงยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ บางกอกทูเดย์และสำนักข่าวอิสรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม